ใช่สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะโอยพรนิดนึงเลยค่ะคู่บ่าวสาว
ครับก็ขอให้ทั้งคู่นะครับรักกันตลอดไป เพราะว่าเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากแล้วก็น่ารักมากครับ
ค่ะวันนี้มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะหรือว่าไง
วันนี้คือจริงๆแล้วผมคือนานาเนี่ยเขาไปเที่ยวที่กองถ่ายบ่อยครับ แล้วก็เขาเลยชวนมาก็เลยมาครับ
อ๋อ ค่ะก็มาเป็นเพื่อนเจนนี่ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
เอามากับเจนนี่
ใช่ฮะ
คนจะเข้าใจผิดนะคะเนี่ย
ผมว่าไม่ไม่หรอกครับด้วยความที่เราถ่ายละครด้วยกันเนี่ยครับ แล้วก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับ แล้วก็มาในงานแล้วก็มาแสดงความยินดีให้กับเขาผมดีใจด้วยซ้ำที่ได้มา
อืมค่ะเคยเลยโยงเข้าละครนิดนึงเป็นไงบ้างคะโอ้โห feedback ดีมากสวยและเจ้าโสด
ดีมากครับดีมากก็ขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรตติ้งดีมาก แล้วก็เวลาเดินไปไหนเนี่ยก็มีแต่คนเรียกว่ากะเพราหมดแล้ว
อ่านะคะซึ่งกะเพราเล่นเต็มมากยังไงคะ love ส่ง love scene
ก็จริงๆแล้วมันเป็นละครในในแนวแบบไม่ได้ดู รุนแรงมากนักในการที่แบบว่าเป็นเป็น love scene อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะดูเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเวลาเล่นกับเจนนี่นี่มีแบบขอกันไหมคะ
คือตอนแรกผมก็ต้องขอโทษเขาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็เขินเหมือนกันแล้วก็เขาเป็นผู้หญิงแล้วเราก็เกรงใจอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอผ่านมาสักพักหนึ่งอย่างเงี้ยเราเราก็เริ่มเริ่มเริ่มเบาลงเริ่มผ่อนคลายลงอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะซึ่งแบบเนื้อหาเข้มข้นมากบางคนแบบว่า ไปชีวิตใครหรือเปล่าศิลปินดาราอะไรเงี้ยค่ะ
มันมากครับเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับละครที่มันผ่านมาที่เคยที่เคยเล่นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าละครเรื่องนี้มันจะเป็นแบบว่าคือถึงเป็นตัวร้ายเนี่ยก็ไม่ได้ร้ายตั้งแต่ต้นกำเนิด
อ่า
คือเขาร้ายเพราะเหตุการณ์บังคับอะไรอย่างเงี้ยครับจะออกเป็นแนวแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วก็ยังมีอีกกี่ตอนคะเนี่ยเหลืออีก
ยังเหลือเยอะนะครับ นี่เพิ่งช่วงแรก ๆเองครับ
เหรอคะ
ครับ
กัดหูกัดอะไรกันไปเต็มที่แล้ว
มันมากมันมาก
อันนี้ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วป่ะคะ
ติดกล้องเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เตรียมถ่ายหนังแล้วครับ
อืมค่ะฝากคนติดตามเลยค่ะทางช่องสามเนาะจันทร์อังคารค่ะ
ครับผมก็ฝากละครด้วยนะครับ ผมสวยเลิศเชิดโสดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ฟิล์มด้วยนะคะ
ครับผมอะไรครับ